วงการนางงามคึกคักกับเวทีเฟ้นหาสาวงามที่มากด้วยความสามารถและบทบาทของผู้หญิงที่งดงามทั้งภายนอกและภายใน กับการประกวด Missus Thailand World ปทุมธานี สองพันยี่สิบห้า และผู้ครอบครองมงกุฎได้แก่คุณนกเอี้ยง-ฐิตารีย์ ทวาสินทิติรัตน์ที่กวาดหัวใจแฟนนางงามพร้อมด้วยความมั่นใจบุคลิก ความสง่างาม และพลังบวกที่เปล่งประกายตลอดการประกวด ซึ่งภายในงานมีคุณกิติพร นันตานนท์ผู้อำนวยการกองประกวด Missus Thailand World คุณรุสรักษ์ทูกกระจ่าง ตั้งวงเลิศ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดปทุมธานี นายอัคเดชดีแจ้ง สมาชิกสภาจังหวัดปทุมธานี คุณมัทนา จันประสิทธิ์ Provincial Director of Missus Thailand World ปทุมธานี และคุณจิรัตน์รัตนวงศ์ผัน Co-Partner ผู้จัดการกองประกวด Missus Thailand World เข้าร่วมงานการประกวดในครั้งนี้ ซึ่งประวัติโดยย่อของคุณนกเอี้ยง-ฐิตารีย์ เธอเคยแสดงภาพยนตร์แหยมยะโสธรภาค สาม ที่กำกับโดยคุณเพชรไทยวงคำเหลาหรือคุณหม่ำโดยคุณนกเอี้ยงรับบทนางร้าย แม้เวลาจะผ่านไปกว่า สิบสอง ปี แต่เธอก็ยังสวยสะพรั่งตาตึงให้กับแฟนๆ ได้ร่วมเป็นกำลังใจและร่วมรุ้นร่วมเชียร์สายสะพาย Missus Thailand World ปทุมธานี สองพันยี่สิบห้า สู่เวทีระดับประเทศต่อไป สถานที่จัดงานการประกวด Missus Thailand World ปทุมธานี สองพันยี่สิบห้า จัดที่ร้านอาหารสุดชิลริมแม่น้ำเจ้าพระยา ยุ้งเซเว่น พร้อมเวทีวิวหลักล้านที่อลังการ และขอร่วมแสดงความยินดีกับคุณนกเอี้ยง-ฐิตารีย์ Missus Thailand World ปทุมธานี สองพันยี่สิบห้า
ก็การประกวดในวันนี้นะคะ ทางจังหวัดปทุมธานีเองอะนะคะ เราก็เอ่อสำเร็จไปได้ด้วยดีนะคะ แล้วเราก็เอ่อดีใจที่เราได้ Missus Thailand World ปทุมธานีคนใหม่นะคะ ก็คือคุณ
ฐิตารีย์ทวาสินทิติรัตน์นะคะ
หรือว่าคุณนกเอี้ยงค่ะ
ค่ะนกเอี้ยงค่ะ วันนี้ก็ดีใจมากค่ะ ก็ตื่นเต้นด้วย แล้วก็ต้องขอบคุณทาง กองประกวด Missus Thailand World ทางปทุมธานี แล้วก็ของระดับประเทศนะคะ ก็สัญญาว่าจะทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ โปรโมทจังหวัดปทุมธานีเข้าสู่ระดับประเทศรวมถึงเวทีโลกด้วยค่ะ ก็จะตั้งใจเต็มที่ค่ะ
วันนี้ก็เป็นการจัดงานที่ แสดงถึงจังหวัดปทุมธานีอย่างชัดเจนเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในด้านของวัฒนธรรม การท่องเที่ยวแล้วก็การเก็บตัวมาโดยตลอดนะคะ แล้วก็เห็นที่ได้คัดเลือกนางงามมาออดิชั่นออนไลน์มาก่อนใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วจนได้มาขึ้นเวทีค่ะ ก็เห็นว่าทั้ง ทุกท่านมีความสามารถ และก็เลือกคัดคนที่เป็นตัวแทนของจังหวัดได้สมแล้วค่ะ สมมงในวันนี้ค่ะ
คือเราอยากจะนำความเป็นจังหวัดปทุมธานีนะคะ ออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ เอ่อในเรื่องของการเก็บตัวหรือว่าการแนะนำสถานที่ท่องเที่ยวในในของปทุมธานีทางน้ำเองนะคะเอ่อสถานที่ไหว้ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่าชุมชนที่เป็นผ้านะคะ ผ้าผ้าทอเนี่ยค่ะ รวมถึงชุดราตรีของเราในวันนี้ด้วยนะคะ เรื่องเรื่องของของพี่เองด้วยนะคะ ซึ่งก็เป็นผ้าของประจำจังหวัดปทุมธานีนะคะ ก็คือผ้าทอ
ยายกล้วยบัวหลวง
ใยกล้วยบัวหลวงนะคะ ซึ่งเป็นเป็นเป็นเรียกว่าได้ว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ของปทุมธานีเลยก็ว่าได้นะคะ อันนี้ก็คือคอนเซ็ปต์ของเรานะคะ ที่ว่าเราต้องการแสดงให้เห็นถึงความเป็นปทุมธานีของเราค่ะ รวมถึงนางงามของเราด้วยก็คือคุณนกเอี้ยงนะคะ ที่เราจะนำไปสู้ในเวทีใหญ่ค่ะ
ใช่ ต้องให้ท่านรองแล้วก็ท่านสจ บอกว่างานเป็นยังไงกับงานวันนี้ด้วยคะ
ค่ะก็ในงานในวันนี้นะคะก็ต้องบอกว่าต้องขอบคุณกองประกวดมากๆนะคะ ที่ตั้งใจจัดเพื่อจะโปรโมทจังหวัดปทุมธานีค่ะก็หวังเป็นอย่างยิ่งเลยว่าคุณนกเอี้ยงนะคะ ซึ่งวันนี้ก็สวยสมมงจริง ๆนะคะ ก็จะได้ทำงานร่วมกันในการพัฒนาจังหวัดปทุมธานีนะคะ ให้เป็นที่รู้จักต่อไปนะคะ ก็ต้องขอบคุณมากๆค่ะ
และและในวันนี้ครับที่เราได้หารือกับทางผู้ใหญ่ทั้งสองท่านนะครับทั้งท่านรองและก็ท่านสจนะครับปทุมธานีวันนี้จะผลักดันเรื่องการท่องเที่ยวริมสายน้ำทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่
ท่านสจครับท่านสจอธิบายได้เลย
อ่าอันนี้ก็เป็น อันนี้ผมก็ได้ฟังทางท่านนายกนะครับก็เป็นนโยบายของท่านนายก อยากจะผลักดันการท่องเที่ยวทางน้ำครับแม่น้ำเจ้าพระยาของปทุมธานี ครับก็ท่านนายกก็ให้ความสำคัญด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวของปทุมธานีนะครับครับ ผมก็พร้อมจะช่วยผลักดันนะครับ อยากจะทำงานร่วมกับทาง
ของ Missus Thailand
Missus Thailand World ปทุมธานีแล้วก็กองประกวดนะครับ
ครับ
ใครมาปทุมธานีต้องนึกถึงสิ่งนี้นะคะ ก็นกเอี้ยงก็จะพยายามทำหน้าที่ให้เต็มที่ แล้วก็จะเป็นตัวแทนผู้หญิงที่สมรสแล้วนะคะ ไม่ว่าจะผลักดันในเรื่องการ ครอบครัวนะคะ ชุมชนหรือว่าธุรกิจนะคะ ไปสู่เวทีระดับประเทศนะคะ เพื่อแข่งขันในระดับประเทศให้ได้ชัยชนะเลิศไปสู่ระดับโลกที่อเมริกานะคะ ก็คิดว่าจะนำสิ่งที่เป็นปทุมธานีอัตลักษณ์ที่ชัดเจน แล้วก็ความรู้ความสามารถศักยภาพของผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วของปทุมธานีให้ไกลไปทั่วโลกเลยค่ะ ฐิตารีย์ ทวสินทิติรัตน์นะคะ Missus Thailand World ปทุมธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ นิธิชยามัชมณฑลรองอันดับหนึ่ง Missus Thailand World ปทุมธานี สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ ฉัตรปวีปัญญารวีพัฒน์ค่ะ รองอันดับสอง Missus Thailand World ปทุม สองพันยี่สิบห้า ค่ะ
สวัสดีค่ะ อรรัตน์ตั้งอยู่ภูวดลค่ะ Missus Thailand World สองพันยี่สิบห้า รองอันดับสามค่ะ
ค่ะวันนี้ก็ตื่นเต้นมาก แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณพี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือกองประกวด Missus Thailand World ปทุมธานีนะคะ ที่จัดงานนี้ขึ้นมานะคะ เพื่อให้ดิฉันได้เป็นตัวแทน แล้วก็เพื่อนๆได้เป็นตัวแทนของผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้ว ไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนนะคะ ได้เป็นตัวแทนปทุมธานีเพื่อสร้างอัตลักษณ์ของปทุมธานีให้มีชื่อเสียงไปถึงเวทีโลกที่จะมีการแข่งขันในวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมนี้นะคะ ดิฉันก็ดีใจมากนะคะ รวมถึงผู้สนับสนุนของเรานะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านยุ้งเจ็ดนะคะ สปอนเซอร์ ต่างๆที่ให้การสนับสนุนเวทีของเรา แล้วก็ให้การจัดงานครั้งนี้เป็นไปอย่างสมบูรณ์ด้วยดีนะคะ ก็ดิฉันก็คิดว่าจะนำความเป็นปทุมธานีสร้างโครงการที่เรียกว่า Empower Women Network นะคะ เพื่อสร้างเครือข่ายของผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วนะคะ ในของปทุมแล้วก็เชื่อมโยงกับหลาย ๆ จังหวัดเพื่อไปสู่ระดับประเทศนะคะ ให้ แจ้งบอกกล่าวให้ประประเทศไทยของเราได้รู้ว่าปทุมธานีของเรานะคะ มีความสวยงามน่าเข้ามาท่องเที่ยว แล้วก็เพื่อเป็นการสร้างรายได้ให้กับ ผู้หญิงไม่ว่าจะเป็นครอบครัว วิสาหกิจชุมชนต่างๆในชุมชนเรานะคะเพื่อเป็นการผลักดันสร้างรายได้สร้างอัตลักษณ์นะคะให้มีความให้มีคุณภาพที่ยั่งยืนสืบไปนะคะค่ะ
คิดว่าทางใจท่าน
คือดิฉันมีความมั่นใจมากเพราะว่าดิฉันได้สัมผัสกับประชาชนในชุมชนของปทุมธานีไม่ว่าจะเป็นทั้งริมแม่น้ำเจ้าพระยาหรือว่าทั้งฝั่งบนบกนะคะในอำเภอต่างๆได้มีการไปสัมผัสการทำงานของวิสาหกิจชุมชนสตรีต่างๆไม่ว่าจะเป็นผักตบชวาหรือว่าผ้าใยกล้วยบัวหลวงนะคะตรงนี้ดิฉันรู้สึกว่าอยากจะมาทำหน้าที่ตรงนี้แล้วก็ผลักดันกลุ่มสตรีของพวกเรานะคะให้ มีรายได้นะคะสร้างงานสร้างอาชีพรวมถึง สร้างครอบครัวนะคะให้เมืองปทุมธานีของเรามีชื่อเสียงค่ะก็ นำความประสบการณ์เหล่านี้แล้วก็ความมั่นใจเหล่านี้นะคะมาเพื่อ ชิงมงกุฎในครั้งนี้แล้วก็เป็นอย่างที่ตั้งใจไว้จริงๆก็ต้องขอบคุณกรรมการนะคะที่ แต่งตั้งให้ดิฉันได้เป็น Missus Thailand World ปทุมธานีในครั้งนี้นะคะก็ต้องขอบคุณมากๆแล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆนางงามนะคะที่ร่วมมาทำกิจกรรมเพื่อสังคมด้วยนะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนจริงๆค่ะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของเวทีที่ ส่งเสริมให้ผู้หญิงทุกคนได้เห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วเฟิร์สก็พร้อมค่ะที่จะทำหน้าที่ต่างๆที่กองจะมีให้นะคะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนในวันนี้ด้วยค่ะ ขอบคุณเวทีนี้ที่ทำให้เฟิร์สได้เห็นมิตรภาพ แล้วก็ความ ความรักที่ที่ ที่อาจจะไม่เหมือนเวทีที่อื่นนะคะ ซึ่งเฟิร์สได้สัมผัสตรงนี้แล้วก็ขอขอบคุณมากๆจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณเวทีนี้ค่ะที่เปิดโอกาสให้ผู้หญิงที่สมรสแล้วค่ะได้ออกมาเป็นตัวอย่างค่ะในการแสดงความสมดุล ในบทบาทของภรรยานะคะแล้วก็บทบาททางสังคมค่ะทำให้เราเนี่ยได้เห็นว่าผู้หญิงสามารถทำอะไรได้มากกว่าที่คิดค่ะ
ก็สำหรับออนนะคะ ก็ขอบคุณที่มีเวทีแบบนี้ให้นะคะ เพื่อให้ผู้หญิงที่แต่งงานแล้วอย่าลดคุณค่าตัวเองนะคะ เราต้องมองเห็นคุณค่าตัวเองเสมอนะคะ เพราะว่าคุณค่าจริงๆมันอยู่ที่จิตใจเรา มันไม่เกี่ยวกับว่าเราแต่งหรือว่าไม่แต่งนะคะ ก็ขอบคุณที่มีงานนี้เพื่อที่จะให้มีตัวแทนในการโชว์ power ของผู้หญิงนะคะ
ก็อย่างที่แจ้งไปนะคะนกเอี้ยงจะมีโครงการ Empower Women Network นะคะก็คือสร้างเครือข่ายสตรีผู้หญิงที่ผ่านการสมรสแล้วไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนนะคะก็รวมพลังกันแล้วก็ พัฒนาศักยภาพจัดกิจกรรมทำให้ความรู้นะคะเกี่ยวกับการสร้างงานสร้างอาชีพรวมถึงการท่องเที่ยวของจังหวัดปทุมนะคะไปสู่เวทีระดับประเทศนะคะก็ก็ฝากพี่ๆทุกคนในปทุมนะคะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องกำลังใจ แล้วก็ ส่งให้เราได้เป็นตัวแทนระดับประเทศไปชิงมงกุฎในระดับโลกนะคะยังไงก็ขอกำลังใจด้วยนะคะ
พร้อมไหมคะกับการ
พร้อมมากค่ะ พร้อมมากๆค่ะ ก็ ขอขอกำลังใจด้วยนะคะ หลักๆเลยก็ต้องขอบคุณสามีนะคะ ที่ผลักดันนะคะทำให้ ได้มายืนอยู่บนเวทีนี้ แล้วก็ได้มงกุฎแล้วก็ทำให้ เราได้เป็นอาจจะเป็นภาพเรื่องเล่าวันนี้ให้กับลูก ถ้าลูกสามารถรู้จำความได้ แล้วก็จะเป็นประวัติศาสตร์ที่ทรงคุณค่าสามารถเป็นแบบอย่างให้กับลูกสาวเราได้ดีมากๆค่ะ ซึ่ง คิดว่ายังไงก็ นี่ค่ะน้องค่ะ ก็รู้สึกว่าวันนี้ประทับใจมากๆ แล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ ที่ทำให้ลูกเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับลูกสาว